ถึงแม้ว่าคุณแม่ สมิง จะมีคุณงามความดีอย่างไรก็ตามญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็หนีไม่พ้น จาก พญามัจจุราชไปได้ ท่านจึงบอกว่าสัพเพมัจจุวสังยันติสัพเพมัจจุปรายนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ย่อมตกไปสู่อำนาจ ของความตายหรือว่าสู่อำนาจของพญามัจจุราช สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ทั้งหมดเลย มีความตายอยู่เบื้องหน้าด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมไม่ว่าจะเป็นผู้เทศเอง ล้วนแล้วแต่ต้องเจอด้วย กันทั้งนั้นไม่มีใครที่จะหลีกหนีพ้นไปได้ เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ว่าสัพเพมัจจุปรายนา ทุกคน มีความตายเป็นเบื้องหน้า ทำไมจึงบอกว่ามีความตายเป็นเบื้องหน้าเพราะ ทุกคนเกิดมาแล้วญาติโยมสาธุชน แบก แบกเอาความตายมานำ ทุกคนเลย ตั้งแต่มาปฏิสนธิในท้อง ของมารดา ตั้งแต่ คลอดออกมาจากท้องมารดาเนี่ย ผูกขันใส่หลังอ่อนตอนมาเลยคือความตาย บ่มีผู้ใดสิหลีกหนีพ้นไปได้ วันนี้คุณแม่สมิงเนี่ยเป็นสักขีพยานในการในพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกว่าสัพเพมัจจุปรายนานั่นแหละ พวกเราก็เหมือนกันแต่ก่อนที่พวกเราจะเป็นเหมือนกับคุณแม่เนี่ย เราจะสร้างอะไรไว้ให้กับโลกได้จดได้จำ เราจะสร้างอะไร ไว้เป็นอนุสรณ์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตแค่นั้นแหละ บางคนเกิดมาแล้วใช้ชีวิตได้คุ้มค่า บางคนเกิดขึ้นมาแล้ว ใช้ชีวิตไม่มีค่าไม่มีคุณไม่มีประโยชน์ คำว่าไม่มีค่าไม่มีคุณไม่มีประโยชน์นั่นก็คือตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง เขาเม่น บ่มีคุณงามความดีอิหยังเลย เกิดมาแต่ละเมื่อแต่ละเมื่อ สร้างแต่ ความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน สร้างแต่ความเดือดร้อนให้ กับครอบครัวกับพ่อกับแม่ เนี่ย อัน สร้างแต่ สิ่งที่ ทำให้สังคมเกิดความวุ่นวายอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า บ่มีค่ามีคุณเลยเกิดมา พระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดมาโลกโลก เฮ็ดให้โลกเขาหกซื่อๆบ่ได้เกิดมาสร้างประโยชน์